ครับ คลิปนี้จะเป็นเกี่ยวกับการแข่งขันทักษะวิชาการ กลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษาครับ ของผมเองนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศนะครับ ผมก็แข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอฟังผลประกาศนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นสื่อของผมนะครับ ก็คือการนำเสนอเครื่องตีลูกตะกร้อนะครับ ก็แข่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมเป็น ครับบูธที่2นะครับ กระดานคารัมนะครับ ทักษะ ท่านที่3นะครับ อันนี้อบจ.อุดรเรานะครับ ของคุณครูชัยนาคำนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ สื่อบทเรียนสำเร็จรูปนะครับโอเค ท่านต่อไปครับเป็นสื่อนวัตกรรมครูสาระนะครับ จากอุบลราชธานีครับ เทศบาลนครอุบล นะครับ เรื่องเกี่ยวกับรูปแบบการสอนสุขตามแนวทฤษฎีสร้างความรู้ชุดนะครับเนี่ย ตามนี้นะครับ โอเค คนต่อไปเกี่ยวกับฟุตบอลครับ เกี่ยวกับฟุตบอลครับ ชุดฝึกกีฬาฟุตบอลพื้นฐานนะครับ ฟุตซอลนะครับฟุตซอลนะครับฟุตซอล โอเคครับ โอเคเป็นแบบชุดฝึกนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสุขภละนะครับ จาก จังหวัดชัยภูมิครับชัยภูมิครับ การเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์เกี่ยวกับสุขศึกษานะครับโอเค ตอนนี้กรรมการก็แข่งอยู่นะครับแต่ว่าเราก็จะแอบถ่ายนะครับ ต่อไปก็ จากไหนจากขอนแก่นนะครับเมืองพลครับ อาจารย์เมืองพลนะครับเป็นสื่อ เพื่อนแท้ดูแลสุขภาพสุขศึกษานะครับเป็นสุขศึกษา แนวสุขศึกษานะครับ ต่อไปก็ อีกท่านหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับวอลเลย์บอลนะครับ การเล่นสองมือล่างนะครับ ต่อไปครับ เป็นการพัฒนาสมรรถภาพนะครับ กำลัง present อยู่นะครับ รางวัลภูมิใจนะครับ นวัตกรรมกระโดดหรรษาเพื่อสมรรถภาพเกี่ยวกับสมรรถภาพนะครับ โอ้โหสุดยอด ต่อไปก็เป็น ประเภทสื่อผสมนะครับพิบูลวิทยาคารนะครับ อันนี้เขากรรมการแข่งขันอยู่เดี๋ยวผมซูมเข้าไปนะครับ เป็นการน่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตัวนี้จะเป็นการทดสอบสมรรถภาพครับ เรามาดูอาจารย์ต่อไปนะครับกำลังแข่งขันอยู่ อันนี้ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับสุขศึกษา อาจารย์มาจากอบจ.ขอนแก่นนะครับ ท่านสุดท้ายก็จะเป็นแบบฝึก ฟุตซอลนะครับเป็นการฝึกส่งบอลกลับไปกลับมานะครับ สรุปว่าบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับทั้งหมด14ทีมนะครับเดี๋ยวรอฟังผลว่า จะเป็นยังไงนะครับเขาจะเอา3ทีมไประดับประเทศนะครับ ขอบคุณครับฝากติดตามนะครับ